ครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับผมทีมงานช่างรุ่งโซล่าเซลล์อีกหนึ่งคลิปและหนึ่งผลงานนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีกันที่จังหวัด พิษณุโลกนะครับอำเภอบางระกำครับ กับชุด ติดตั้งนะครับผม ชุด เอ ซี ดี ซี สองระบบ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงกับแผงโมโน half cell สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์หลังใสนะครับผม ก็ออกเดินทางมาแต่เช้าตอนนี้ก็กำลังจะลงบ่อบาดาล นะครับ ตัวนี้น้ำดีมากจาก ประสบการณ์ที่เคยมาติดตั้งนะครับผม ก็น้ำ แปด เมตรนะครับความลึกน้ำผิวน้ำนะครับอยู่ที่แปดเมตรหย่อน ยี่สิบ เมตรก็เพียงพอนะครับสำหรับโซนพื้นที่ตรงนี้ ครับตอนนี้ช่างก็กำลังหย่อนบาดาลลงไปนะครับ มาครับ กับชุดหกแผงสองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองนิ้วเต็ม สุดยอดครับผม โอเคครับขอบคุณมาก
เกิดลงโซเชียลไปแล้วผมมีคดีด้วยเอ๊ะทำไงวะเนี่ย
<laughs> ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ภารกิจชุดหกแผงสองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เอ ซี ดี ซี สองระบบครับ กับการได้น้ำนี่ครับสิบหกคิวเต็มนะครับผมท่อออกสองนิ้ว หย่อนลึกลงไปที่ยี่สิบเมตรนะครับผมได้น้ำแบบเหลือๆทำนาได้นะครับผม ก็โครงสร้างนี่ครับสูงลิบ ย้อนแสงนิดนึงนะครับกับโมโน half cell สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์หลังใส ครับผม กับน้ำแรงๆที่เราได้นะครับ เต็มท่อสองนิ้วเต็มนะครับผม ก็ฝากผลงานไว้ที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอบางระกำนะครับผม กับ เกษตรกร ที่ต้องการ ใช้โดยตัดค่าใช้จ่ายรายวัน ก็โทรติดต่อสอบถามกับช่างรุ่งโดยตรงได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกศูนย์ สองสามสี่ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ครับผมก็มาสัมภาษณ์กับเจ้าของบ่อบาดาลนะครับ ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับที่พี่ชื่ออะไร
คุณผินอินเตอร์ครับ
ครับผมอยู่ที่บ้าน
อ่าต่างเฉลิมพระเกียรติอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับผมกับกะจะกับชุดหกแผงสองแรงเป็นไงบ้างพี่
โอ้ แรง
ได้เนาะ
ดีดีกว่าแปดแผงอีก
อ่า
เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่ายิ่งแผงเยอะยิ่งดีไง
อ่าอ่าอ่า
เราไม่รู้พอมาเจอไอ้แค่หกแผงนี่ก็โอ้พอแล้วโอเคแล้ว
สมคำล่ำลือนะครับนะ
อ่าครับทีแรกเราก็ไม่เชื่อไง
อ่า <laughs>
เราดีดีแล้วครับ
คือ คือถ้าน้ำเราดีไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้แผงเยอะ
อ่าครับครับ
ครับผมเอาสเปคคิวน้ำเยอะๆ กับแผงเท่านี้เพียงพอ
อ่า พอเลยพอดีเลย
ครับผม ครับ ก็ราคาก็สบายตัวด้วยเนาะ
สบาย อ่าสบายมันเราก็ไม่ต้องมาจ่ายอะไรเยอะแยะไป
ครับผม
ปกติมันต้องจ่ายบางคนก็อาจจะเป็นแสนเป็นอะไรไปนี่เราจ่ายแค่ไม่กี่ไม่กี่บาทไม่กี่หมื่น
อ่าฮะ ครับผม
นิดหน่อย
ได้น้ำ
โอ้ได้น้ำสะดวกสบายเลย
ครับผม ครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ